สวัสดีครับ ผมก้าวเกพเนจรนะครับ ซึ่ง วันนี้นะ พามาขึ้นดอยกันนะครับ อาจจะมาไกลหน่อยนะครับผม วันนี้ก็มากันถึงที่ เชียงใหม่นะกับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยม่อนเงาะนะครับ ที่เอ่ออำเภอ แม่แตงป่ะ เชียงใหม่นะ ตอนนี้อยู่กันที่โฮมสเตย์ วิวสุดเขตนะครับม่อนเงาะ ครับผม ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับ เมื่อวานเดินทางมาก็ฝนตกตลอดทางครับ พอมาถึงที่เชียงใหม่ก็ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะตกมาสองสามวันแล้วเห็นเจ้าถิ่นเขาว่า ตอนนี้หมอกก็ลง ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ ฝนนะครับแต่ว่าเป็นหมอก โอเค เดี๋ยว เราไปชมห้องกันนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินก่อน ตามกันไปครับ กับผม ตอนนี้ก็ มารีวิวห้องครับ ตอนนี้จะมีแค่สองห้องนะครับ มาดูภายในกัน นี่ครับหมอกฟุ้งๆตอนนี้ โอ้โห มีอ่างน้ำครับ ดูแล้ววันนี้น่าจะไม่เห็นวิวอะไร เห็นเจ้าของบอกฟุ้งแต่เช้าแล้ว ก็มี เก้าอี้โต๊ะนะครับไว้กินข้าว มีที่นอน มีโซฟาให้อันหนึ่ง ตัวหนึ่งมีพัดลมให้นะครับตรงนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับไม่ใช่โซลาร์เซลล์ มีน้ำให้สองขวด ดูที่นอนกัน ที่นอนสะอาดสะอ้านดีครับ มีผ้าเช็ดตัวให้มีแชมพูมี สบู่เหลว ไปดูห้องน้ำนะครับมี อ่างล้างหน้านะครับผม ส่วนห้องน้ำก็ มีน้ำอุ่นนะครับ โอเค ก็โอเคดี สะอาดดี อืม ก็ ห้องที่นี่นะครับ ก็พัน พันเก้าครับ แต่ก็ มาวันธรรมดาครับ ก็เลย ได้ราคาพิเศษลดอีกหน่อยนึงนะฮะ ซึ่งผมก็มาคนเดียววันนี้ ตอนแรกก็ว่าจะมากางเต็นท์ แต่เช็คสภาพอากาศแล้วดูแล้วไม่น่ารอด ก็เลย จองเป็นห้องมาดีกว่า เนี่ยมีตะข่ายไม่นอนเล่นชมวิวเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวคงรอสักพักนะครับถ้าหายฟุ้งคงเห็นทะเลหมอกมั้ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองพอดีฮะ อากาศก็เย็นสบายมาก ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาได้ ครับ โอเค เดี๋ยว ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ สามทุ่มนะฮะ สามทุ่มสี่สิบสองนะครับ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ ยี่สิบสอง องศา นะฮะ ซึ่งก็กำลัง เย็น เย็นเย็นหนาวหนาวนิดนึงนะครับผม ก็ตอนแรกก็ว่า เอ่อ จะเข้าไป อาบน้ำในห้องน้ำนะ เพราะว่า มันก็มีน้ำอุ่นน้ำอะไร ซึ่งน้ำอุ่นที่นี่ก็ใช้แบบเป็นแก๊สนะ เป็นแก๊สปรับ ปรับอุณหภูมิเลยไม่ได้ ปรับความร้อนเอา นะครับผม ถ้าใครเคยไปอยู่ตามดอยตามอะไรก็คงจะเข้าใจ แต่เผอิญลืม ลืมว่า ลืมรีวิวตัวนี้ อ่า เนี่ย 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 ครับผม ลืมรีวิวอ่างเก็บ เอ้ย ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำ อ่างอาบน้ำนะครับผม เพราะว่า ไอ้ตรงนี้ก็เป็นน้ำอุ่นเหมือนกัน เนี่ย ก็เป็นน้ำอุ่นเหมือนกัน เพราะว่า ก็ใช้เป็นระบบแก๊สเหมือนกันนะ เนี่ย เนี่ยใช้เป็นระบบแก๊สเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทำไมลงมา ยี่สิบเอ็ด องศา ไม่เข้าใจ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ แต่น้ำก็อุ่นอยู่นะครับ ลงได้ก็เลยว่า จะ รีวิวให้ เพื่อนๆพี่น้องดูนะครับ ว่ามันยังไง ไอ้ที่เห็นเนี่ย ความจริงน้ำสะอาดนะครับ น้ำใสสะอาดมาก แต่เพียงแต่ว่า เราใส่พวกสบู่พวกอะไรตีมันเป็นฟองอ่ะ อยากอยากเหมือนในแบบ ที่สาวๆเขาลงกันแล้วฟองเยอะๆอะไรเงี้ย นะครับ แต่ มันก็เลยแบบดูแบบจะขุ่นๆแต่ความจริงน้ำน้ำก็ใสมากนะครับ แต่เพิ่นตีไง <laughs> ตียังไงก็ไม่เป็นฟอง นะ ฟองขึ้นนิดเดียว ก็เลยจะมา รีวิวให้ดูว่า เอ่อ อ่างอาบน้ำมันเป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้สี่ทุ่มแล้ว แต่ ระบบน้ำระบบอะไรดีครับผม ส่วนไฟฟ้าก็มีตลอดเพราะเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าจริงๆนะไม่ใช่โซลาร์เซลล์ นะ เดี๋ยวอาบน้ำโชว์ดีกว่า จริงจะได้รู้ นี่ นี่ หอมโอ้โหหอม โอเคครับผม สวัสดีกับเช้าวันที่สอง อันนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครึ่ง บรรยากาศยังเหมือนเดิม หมอกฟุ้ง ไม่เห็นวิวเลยเลย แต่เมื่อคืนก็นอนหลับสบาย อากาศก็ ออกหนาวๆหน่อย สิบเจ็ดสิบแปดองศา ที่หลับที่นอนก็ นอนสบายดีครับ โอเคเลย ส่วนแผนวันนี้ก็ กำลังหาอยู่นะครับ เพราะตอนแรกว่าจะไป บ้านนาเราแต่ เผอิญเขา ยังปิดนะครับ ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปพักแรม ก็เดี๋ยวกำลังหา หาไปก่อน ว่าจะไปไหนดี น่าจะเป็นกลางเต็นท์ครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเปิดนิดหน่อยนะครับ พอได้เห็นบรรยากาศบ้าง วันนี้หมอกหมอกขึ้นฟูมากเลย เพราะว่าฝน ฝนมันตกมา สามสี่วันแล้ว สะสมอะ นี่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสฟ้าเปิดก็จะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมเรื่อยๆครับ ยังไม่รีบให้เช็คเอาท์ได้เที่ยง ส่วน อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ ที่นี่ก็มีอาหารเช้าให้ ก็จะเป็น ข้าวต้มกับพวกเบรกฟาสต์แล้วก็ผลไม้ แล้วก็มีกาแฟให้ดริปนะครับ การชม บรรยากาศนี้ ใครสายกาแฟนี่ก็ถูกใจเลยครับ กาแฟสด จากดอย ผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์ป้าต้อยนะครับ ก็หลังจาก ลงมาจากรีสอร์ทเนี่ย ที่ว่าเป็นหมอกฟุ้งนะข้างบนเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อยากจะเป็นหมอกฟุ้งนะครับ ตอนนี้เราก็เลยเดินทาง กลับนะฮะแต่พอพอเอิญมาเจอ ลานกางเต็นท์ของป้าต้อยนะครับ ก็ มาเจอวิวแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาให้ชมครับผม นี่นะครับ โอ้โห เต็มใบเลย นี่ครับ ลูกนี้มานอน นอนเต็นท์ซะก็ดีแล้ว แต่ แต่ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลย ตกไม่ให้หายใจ ไม่ให้โอกาส แบบ ตัวแห้งเลย นี่มาดู ลานป้าต้อยครับลานกางเต็นท์ป้าต้อยม่อนเงาะ นี่ ลานกางเต็นท์แกก็อยู่ติดถนนเลยนะ ดูสิ ว้าว นู่นครับเนี่ย พวกรีสอร์ทที่เราลงมาก็ ฟุ้งๆอยู่แต่วันนี้ก็ไม่ฟุ้งเท่าไหร่ตอนนี้ ลานกางเต็นท์ป้าต้อยนี่ก็ รองรับ คนกางเต็นท์ได้เยอะเลย คิด ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ มีห้องน้ำหลายจุด จุดกางเต็นท์ก็มีหลายจุดนะครับตรงนี้จะเป็นจุดโซนด้านล่างที่ว่า จะ เห็นวิวชัดที่สุดนะครับ แล้วก็จะมี ลานด้านบน เดี๋ยว เนี่ยแถวนี้ก็เอารถลงมาได้เลยครับแต่หน้าฝนอย่างนี้ควรจะเป็นโฟร์วินดีกว่า นู่นนะฮะนั่นนะตรงนี้จะเป็นลานด้านบน เนี่ยครับ ตรงนู้น ตรงนี้ก็ ตรงบ้านเนี่ยตรงนั้นก็เป็น ลานกางเต็นท์นะครับ เอารถลงมาได้ครับแต่รถเก๋งก็ อยู่ข้างบนดีกว่าถ้าฝนตก เพราะทางมันจะเป็นอย่างนี้นี่ มันจะแฉะๆหน่อยแต่แต่ถ้าโฟร์วินก็ลงมาได้สบายครับ โอเคครับ เดี๋ยวทริปเที่ยวดอยม่อนเงาะก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไป เอ่อ ไปไหนเดี๋ยวรอติดตามอีก อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ